สวัสดีค่ะ จากผักกาดหอมสวีเดนค่ะ ตอนนี้ผักกาดหอม มีเพื่อนอยู่ข้างๆบ้านนะคะ <laughs> นี่ค่ะเจ้าวัวเขามาเล็มหญ้าอยู่ข้างๆบ้านนะคะ ซึ่งเป็นรั้วของเจ้าของฟาร์มเขา ทำเองนะคะ ที่เขามาเช่าที่ของเราอะค่ะ ดูค่ะนี่วันนี้ เขาขึ้นมากินหญ้าอยู่ริมๆนี้ ตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มของประเทศสวีเดนนะคะ เดี๋ยวดูนาฬิกาอีกที อีก15 นาที3 ทุ่มค่ะ2 ทุ่ม 45 นาที คุณแรมโบ้จะกลับบ้าน5 ทุ่มค่ะ วันนี้เดี๋ยวผักกาดหอมจะ ทำงานเล็กๆน้อยๆรอคุณแรมโบ้ค่ะแล้วเดี๋ยวมีวัวเป็นเพื่อนด้วย คือกองฟืนกองเนี้ย คุณแรมโบ้เขาตัดคนเดียวใน วันที่ผักกาดหอมไป รับวัคซีนป้องกันโรคโควิดน่ะ แล้วหลังจากนั้นก็คือคุณแรมโบ้ไม่ให้ผักกาดหอมทำงานอยู่2 วันเนี่ย คุณแรมโบ้ตัดคนเดียวค่ะ ไอ้ที่กองกองแล้วก็ไปขนมาคนเดียวนะคะ ในสวนเปี่ยมสุขที่เอามากองไว้นะลกๆนะจ๊ะ ค่ะวันนี้ผักกาดหอมคิดว่าเดี๋ยวจะ เอามากองให้มันเรียบร้อยอยู่แถวๆเนี้ยค่ะ ตอนนี้ใกล้จะ5 ทุ่มแล้วนะคะ ผักกาดหอมทำงานรอคุณแรมโบ้ค่ะ <laughs> ดูนะคะ 4 ทุ่มกว่าๆค่ะ แสงยังสว่าง แล้วดูพระจันทร์นะคะ นู่นพระจันทร์อยู่บนฟ้าค่ะ แสงสว่างยังไม่หายค่ะ พระจันทร์ก็มาแล้ว นี่แหละ เสน่ห์ของฤดูร้อนในประเทศสวีเดนจ้า มีเพื่อนเป็นวัว ค่ะ ดูค่ะ ไม่เหงาเลยจริงๆค่ะ <laughs> เล็มหญ้ากันอยู่แบบเนี้ยหญ้าตรงนี้เขาอ่อน เอ้า ไอ้เจ้าขี้เหร่มานี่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  เดี๋ยวคุณแรมโบ้ก็จะมาทางนี้แหละค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะทำงานไปเรื่อยๆ รอแกมา เดี๋ยวให้เห็นวัวด้วยดีกว่า <laughs> โอ้ย ตกใจหมดเลยลูก ฮะ ตกใจหมดเลย แหมคิดว่าวัววิ่งมาชนห้วย จะ 5 ทุ่มแล้ว วัวก็ยังไม่นอนเลย นี่ลูกวัวน้อย ลูกวัวน้อยเหรอลูก ฮะ ชายา <laughs> โอ้ยยังกับวอดดิสนีย์นี่สัตว์เยอะจัง จ้า ดูดูนะคะ นี่ วัวเต็มสวนเราเลย นี่ ไม่เหงาเลยค่ะ มีเพื่อนเยอะเลย หันไปทางโน้น เจ้าชายานั่งจ้องงอยู่นั่น <laughs> นู่นค่ะแสง แสงด้านโน้นจะสวยมากค่ะ ริมหน้าต่างห้องนอนด้านสระว่ายน้ำ ไงลูก ฮะ เขาจะมารอพ่ออยู่ตรงนี้นะใกล้5 ทุ่มแล้ว ใกล้5 ทุ่มแล้วเนาะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ ดูค่ะ น้องชายามานั่งดูพี่วัว กินหญ้ากันนะคะ มีความสุขจังเลย ภาพก็จะมืดมืดมัวมัวๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นกลางคืนค่ะ ถึงจะมีแสงสว่างยังไงเขาก็จะดูสลัวนะ เพราะมันเป็นเวลา5 ทุ่มตี 4ทางเมืองไทยนะจ๊ะ เฮ้ย เจ้าขี้เหร่มาชนขา นี่ นี่ ขี้เหร่มาแล้ว ขี้เหร่มาแล้ว เฮ้ย จ้ะ อ่ะ ดู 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 เอาไงลูก โอ้ย ยังก็อยู่ในโลกวอลต์ดิสนีย์ อ่ะ ดู ดู เอาละ เอาละ เฮ้ย แน่ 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 นี่นิสัยขี้เหร่ โอ้โห <laughs> นายแบบนางแบบเยอะจริงๆ พ่อแม่จ๋า ไม่ทำงานแล้วเนาะวันนี้ เอาปิดงานไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยต่อ <laughs> อีก 15 นาทีพ่อโบ้มาละ เดี๋ยวเล่นๆ กับลูกๆ ก่อนผ่อนคลายนะคะ อย่าว่ากันค่ะ เหนื่อยก็พักผ่อนแบบนี้แหละค่ะ ได้ยินเสียงรถคุณแรมโบ้ละ มาแต่ไกลก้องภูเขามาเลยค่ะ แล้วก็จะเปิดเพลงดังๆ <laughs> จ้า นี่ก็เป็นวันใหม่นะคะ สรุปแล้วคืนนั้นก็ทำไม่เสร็จ <laughs> เพราะว่าคุณแรมโบ้มาก่อน แล้วก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยดีนะคะ แต่มันก็โอเคในระดับหนึ่ง เพราะว่าคุณแรมโบ้เอาที่ลากมากั้นตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเราเอาโซฟาไปให้ลูกที่บ้านใหม่ไงคะ ก็สำหรับคลิปนี้ผักกาดหอมก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะ จ้า ก็มาปิดคลิปเอาวันใหม่นะคะ <laughs> ค่ะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมวิถีชีวิตคนหลังเขาค่ะ นี่ มีวัวมาบ๊ายบายด้วยนะคะ ค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมคลิป สวัสดีจ้า